บวยกับพี่กุ้งเนาะอยู่กับ Gold Maker แล้วก็เทคนิค Breakout มาเกือบจะ 3 ปีแล้วนะคะ ที่เราแบบใช้งานเครื่องมือ Breakout มาเนาะเพราะฉะนั้นมีเทคนิคมีเคล็ดลับอะไร ก็อยากที่จะส่งต่อแล้วก็บอกต่อให้กับพี่ๆทุกท่านได้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดนะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยเนาะต้องบอกก่อนนะคะว่า Gold Maker เขาเป็น indicator ตัวหนึ่งนะคะทุกคนที่เขียนมาจากเทคนิค Breakout ทุกคนรู้ไหมว่าเทคนิค Breakout คืออะไร Breakout เบรกเพื่อที่ไปหาแนวรับหรือว่าแนวต้านถัดไปนั่นเองนะคะ ไม่ได้เป็นการเบรกเพื่อที่จะหยุด ไม่ใช่แบบเบรกเบรกดังเอียดอย่างนี้ไม่ใช่แต่เบรกเพื่อที่ไปต่อนะคะ อย่างในภาพนี้ทุกคน พี่ๆทุกท่านจะรู้ไหมว่าณจุดเนี้ยในณราคาปัจจุบันเนี้ย เราควรจะเข้าออเดอร์ buy หรือเราควรจะเข้าออเดอร์ sell พี่ๆทุกท่านคิดว่าเราจะรู้ไหมคะ สำหรับมือใหม่เลย รู้ไหมไหนพิมพ์แชทมาบอกไว้หน่อย เดี๋ยวไว้จะเปิดซูมคู่ขึ้นมาด้วยนะคะ พี่นายบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมทุกคน เราก็จะไม่มีทางสามารถรู้ได้เนาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมคะ เราไม่มีเทคนิคเป็นของตัวเอง เราไม่มี trade setup เป็นของตัวเอง โอ้โห บอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะศึกษานานมากเลยนะคะ กว่าเราจะรู้กว่าเราจะมีเทคนิคเป็นของตัวเองเนาะว่า เอ๊ะ ตรงนี้เราควรจะต้อง buy หรือเราควรจะต้องเข้า sell มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง1 2 3 4พอที่จะเข้า buy หรือพอที่จะเข้า sell ได้แล้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกัน นี้เลย จะบอกว่าการ breakout ก็ มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ breakout แนวรับแนวต้าน หรือว่าการ breakout trend line ก็ตามเนาะซึ่งถ้าจะให้บวยมาอธิบายเทคนิคบวยคงไม่ถนัดเนาะเพราะบวยบอกตรงๆว่าเราไม่ใช่โค้ชเนาะแต่เราเป็น ผู้ใช้งานจริง เอางี้ดีกว่า เราเป็นผู้ใช้งานจริงนะคะ มี เทคนิคอะไรที่แบบเกิดจากการใช้งานมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาก็อยากที่จะมาแชร์แล้วก็บอกต่อให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ แต่ถ้าอยากจะเรียนเทคนิคต้องนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชซันหรือโค้ชแมงนัมนะคะ ก็สามารถรอเรียนในซูมได้นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าถ้ากราฟมาเปล่าๆแบบนี้เราไม่มีทางสามารถรู้ได้เลยถูกไหมคะว่า เราจะเข้าออเดอร์ buy หรือเราควรจะเข้าออเดอร์ sell แต่อะไรเราจะมี หนึ่งตัวช่วยนะคะที่สามารถบอกเราได้ว่าถ้ากราฟเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราควรจะเข้าออเดอร์อะไรแบบนี้ทุกคนว่าดีไหมคะ นี่พอกราฟเข้าเงื่อนไขปุ๊บเราไม่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยนะคะ เครื่องมือกด แสดงตัวออกมาแบบนี้เลยว่าเราควรจะเข้าออเดอร์ buy เราควรจะเข้าออเดอร์ sell แบบนี้ทุกคนว่าง่ายไหมคะ ทุกคนบอกว่าดีค่ะ ใช่ พี่นัทถามว่าแล้วเราจะเข้าออเดอร์ตอนไหนคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ นี่ มันจะดีกว่าไหม ถ้ามีเครื่องมือที่คอยบอกนะคะ ว่าเราควรจะเข้าออเดอร์ buy หรือเราควรจะเข้าออเดอร์ sell แบบนี้ ที่พี่นัทถามเมื่อกี้นะคะว่าแล้วเราควรจะเข้าออเดอร์ตอนไหนนี่เลยค่ะ ทันทีที่สัญญาณ Gold Maker มานะคะ เราสามารถกดเข้าออเดอร์ได้เลยแบบไม่ต้องคิดเยอะ ย้ำว่าไม่ต้องคิดเยอะ เพราะว่าถ้าคิดเยอะปุ๊บ เราจะไม่ได้ออเดอร์ทันทีนะคะ เราจะคิดว่าแบบอุ๊ยตรงนี้หรอ เราจะเข้า buy อุ๊ยตรงนี้หรอ แล้วเราจะเข้า sell แบบนี้หรอนะคะ ให้ตัดความคิดนั้นออกไปได้เลยนะทุกคนนะคะ และที่สำคัญคือเครื่องมือ Gold Maker ตัวนี้นะคะ บอกทั้งราคาที่เป็น SL แล้วก็ TP ให้กับพวกเราด้วย SL ก็คือ stop loss นะคะ จุดราคาที่เราควรจะหยุดแล้วก็ขาดทุนเนาะ ส่วน TP ก็คือ take profit นะคะ หรือราคาที่เราควรจะเก็บกำไรนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาลงลึกไปด้วยกันเกี่ยวกับเครื่องมือ Gold Maker กันเลยดีกว่านะคะ นี่ มีบอกทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell แบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเครื่องมือ Gold Maker นะคะ มันง่ายแล้วก็มีความน่าสนใจ เหมาะสำหรับใครบ้าง มือใหม่ หรือพี่ๆนักเทรดที่เทรดเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้งาน Gold Maker ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่สามารถมีเทคนิคเป็นของตัวเองหรือเรายังดูกราฟไม่ออกนะคะ เราก็สามารถเทรดตาม Gold Maker ได้แบบง่ายๆเลยนะคะจะบอกว่า Gold Maker เปรียบเสมือนกับ GPS คอยนำทางพวกเราเนาะ อยากจะถามพี่ๆว่าถ้าสมมติวันนี้เรายืนอยู่ที่ ใจกลางเมืองเลยนะ สมมติเรายืนอยู่ที่สยามพารากอน แล้วเราจะต้องขับรถไปทานข้าวที่บางนา คำถามคือจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าจะต้อง ขับรถไปทางไหน แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรามี GPS หรือเรามี Gold Maker เป็นเครื่องมือในการนำทางเพื่อที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ ทุกคนว่าดีไหมคะ ดีค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปด้วยกันนะคะว่าทำไม Gold Maker ถึงช่วยให้พวกเราเทรดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Gold Maker กันก่อนนะคะทุกคน นี่เลย อย่างที่พลอยบอกไปนะคะว่า Gold Maker เขาคือ Indicator ตัวหนึ่งนะคะ Indicator หมายความว่าอะไร หมายความว่า เป็นเครื่องมือนะคะที่เขาจะมี logic ข้างในมีเทคนิคข้างในเยอะแยะมากมายเนาะที่เราแบบไม่สามารถ เข้าไปดูได้นะคะ แต่เมื่อกราฟเข้าเงื่อนไขเขาจะทำการเกิดสัญญาณให้เราเทรดตามได้ทันทีนะคะ และที่สำคัญคือด้วยความที่ Gold Maker เขาเป็น Indicator เนาะเขาไม่ได้เป็น EA ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราที่เป็นนักเทรดนะคะ มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่า ในแต่ละสัญญาณนะคะ เราอยากจะเข้าออเดอร์ นี้ไหม ในสัญญาณนี้อุ๊ย SL มันดูกว้างจังเรารับความเสี่ยงไม่ได้ขนาดนั้น เราไม่เข้าดีกว่าถามว่ามันดีไหมคะ ที่เราสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเราเองเนาะไม่ได้เป็น EA ที่แบบ โอ้สัญญาณมาแบบไหนก็เข้าเทรดแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถแบบตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ Gold Maker เป็นเครื่องมือที่ช่วยวิเคราะห์แล้วก็บอกแนวโน้มแล้วก็ทิศทางของกราฟนะคะ และที่สำคัญคือบอกทั้งราคาที่เป็นจุดเข้ารวมถึง stop loss และ take profit ด้วยค่ะทุกคน บอกเลยว่าเป็นเครื่องมือสุดมหัศจรรย์จริงๆนะคะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์กราฟ โดยที่เราแบบไม่ต้องมานั่งศึกษาเองเลยเนาะไม่ต้องมีเทคนิคเป็นของตัวเองเลยนะคะ ว่าอุ๊ยจะเข้าเงื่อนไข 1 2 3 แล้วหรือยังเราควรจะต้องเข้า buy หรือเราควรจะต้องเข้า sell ได้หรือยังนะคะ ก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการเทรดมากยิ่งขึ้นเนาะ อย่างปกติทุกวันเนี้ย บอกตรงๆว่าถามว่าบวยพอที่จะวิเคราะห์กราฟเป็นไหมวิเคราะห์กราฟเป็นค่ะ ดูแนวโน้มและทิศทางเป็น แต่ทุกวันนี้เทรดตาม Gold Maker แบบ 1,000% คือ วางเทคนิคทุกอย่างไว้ที่ด้านหลังเลยทุกคนแล้วก็เทรดตาม Gold Maker จริงๆนะคะ แล้วเขาก็ทำให้บวยอ่ะประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตในการเทรดมาก เพราะว่าอะไร เราไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟตลอดเวลาเนาะว่าอุ้ยเขาจะเข้าเทคนิคหรือยัง เงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่3เงื่อนไขที่4นะคะ แต่เมื่อไหร่ที่ Gold Maker มีสัญญาณดังขึ้นมาเนาะเราก็เทรดตามได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ถัดไปทุกคนแล้ว Gold Maker เหมาะกับใครบ้างอย่างที่เมื่อกี้ซาวเสียงมาแล้วนะคะ พี่ๆบางท่านก็อาจจะเป็นมือใหม่เนาะต้องบอกว่า Gold Maker เหมาะกับมือใหม่ไหมเหมาะค่ะ เพราะว่าอะไรสามารถเทรดตามเครื่องมือได้แบบง่ายๆ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะเนาะทุกคน เครื่องมือบอกให้ buy ก็ buy Gold Maker บอกให้ sell ก็ sell ให้ตั้ง SL ที่ราคานี้ก็ตั้ง แต่ส่วนมากเราตั้งไหมคะ ไม่ตั้งนั่นแหละมันคือเหตุผลของการที่ว่าทำไม 100 คนใช้เครื่องมือ Gold Maker เหมือนกัน แต่ได้ผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน อย่างหนึ่งคืออยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ มีวินัยในการใช้งานเครื่องมือ Gold Maker เนาะ นะคะ อย่าลืมตั้ง SL แล้วก็ TP ตามที่เราแบบเรียนวิธีการใช้งานกันมานะคะ อย่างที่สองคือ สำหรับพี่ๆนักเทรดที่แบบ อาจจะมี trade setup เป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะก็สามารถใช้งานเครื่องมือตัวนี้ได้นะคะ อย่างเช่น เราอาจจะมีเทคนิค ที่สามารถทำให้เราได้เข้าออเดอร์แบบปลายไส้แบบคนแมกนัมแบบคนแม็ก 3M แต่บางท่านไม่รู้ รู้จุดเข้าไงนึกออกไหมรู้จุดเข้าแต่ทำไม เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเก็บ SLTP ที่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเราควรจะตั้ง SL ที่ตรงไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเราควรจะไปเก็บ TP ที่ราคาไหน ซึ่งเราสามารถเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิคของตัวเองได้และมาหาราคาที่เป็น SL กับ TP ตาม Gold Maker ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องบอกว่าเนื่องจากเครื่องมือ Gold Maker เขาเป็นเทคนิค Breakout เนาะ เพราะฉะนั้น Breakout ไม่ได้สามารถทำให้พวกเราได้ออเดอร์แบบปลายไส้ เขาไม่ใช่เป็นเทคนิคที่เป็นจุดกลับตัวเนาะ เพราะฉะนั้นบางคนถามว่า โอ้โห Gold Maker SL ไกลมาก TP ไกลมาก เอาแต่มันเป็นเทคนิค Breakout ทุกคนค่ะ และส่วนมาก 80% นะคะ Breakout แล้วมักจะไปหาแนวรับหรือว่าแนวต้านถัดไปนะคะทุกคน ไปกันต่อนะคะ และที่สำคัญคือจะบอกว่า Gold Maker ของพวกเรานะคะ ที่ Gfox Academy ได้ทำการเขียนเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะคะ สามารถใช้งานได้ทุก time frame ย้ำว่าทุก time frame ตั้งแต่ M1 M5 M15 M30 H1 H4 หรือ time frame day time frame week time frame month เลยก็สามารถดูได้นะคะ แต่ทุกท่านจะต้องติดตั้ง Gold Maker นะคะ ลงไปบน MT5 นั่นเองนะคะ ก็สามารถดูได้ทุก time frame เลยเนาะ แต่อย่างใน Telegram นะคะ เราก็จะเลือกมาเป็นบาง time frame เนาะที่เราได้ทำการเก็บสถิติมาแล้วเรียบร้อยนะคะว่า time frame ไหนบ้างที่มีผลการเทรดหรือ win rate นะคะ สูงก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆนักเทรดได้ใช้งานกันนั่นเองนะจ๊ะ อย่างถัดไปนะคะ ด้วยความที่เขาดูได้ทุก time frame แล้วใช่ไหมทุกคนจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นคืออะไร เขาสามารถดูได้ทุกสินค้าทุกสินค้าหมายความว่าอะไรทุกคน ทุกสินค้าหมายความว่าสามารถดูคู่เงินก็ได้นะคะ ใครที่ชอบเทรดคู่เงินก็สามารถดูคู่เงินได้ ใครชอบเทรดทองคำเอาไปดูทองคำได้ ใครชอบเทรดน้ำมันเอา Gold Maker ไปดูน้ำมันได้นะคะ และน้องใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปสำหรับห้อง Telegram BTC ด้วยเนาะก็สามารถดู Bitcoin นะคะ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะทุกคน BTC USD นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่แบบสังเกตการตัว BTC เขามาแบบสักพักหนึ่งนะคะ เขาเป็นคู่ที่ค่อนข้างที่จะวิ่งแรงเหมือนกันนะแล้วเขาก็เหมาะกับเทคนิค Breakout เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เขามีวอลลุ่มค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีแล้วอ่ะเขาเบรกปุ๊บเขามักจะไปหา แนวรับหรือว่าแนวต้านถัดไปเนาะด้วยการที่เราอ่ะเก็บสถิติมาก่อนที่เราจะปล่อยห้อง Telegram BTC M15 ออกมาเนาะเราก็เก็บสถิติมาพอประมาณเลยนะคะว่าโอเค time frame นี้เนี่ยแหละที่เหมาะกับการใช้งาน กับเทคนิคนี้นะคะ ถัดไปนะคะด้วยความที่อย่างที่บอกเนาะว่าพวกเรานะคะมีการเก็บสถิติทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะคะทำให้เรารู้ว่าเทคนิค Breakout หรือว่าเครื่องมือ Gold Maker นั่นแหละสามารถทำให้พวกเรานะคะ รับ win rate ได้ถึง 80-90% กันเลยทีเดียวคือต้องบอกว่าไม่มีเทคนิคหรือเครื่องมือไหนในตลาดนี้นะคะที่สามารถทำให้พวกเราชนะตลาดได้ตลอดเวลาแบบ 100% ตอบได้เลยว่าไม่มีนะทุกคน มันจะมี 10 20 30% นะคะที่เป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็นข้อเสียเปรียบของเครื่องมือนั้นๆนะคะซึ่งการที่เราจะใช้แต่ละเครื่องมือเราก็ต้องศึกษาถึงข้อดีศึกษาถึงข้อเสียศึกษาถึงจุดอ่อนของเขานะคะอย่างเช่น เครื่องมือ Gold Maker ด้วยความที่เขาเป็นเทคนิค Breakout ใช่ไหมคะอย่างบางทีทองคำมันไม่ได้สวิงแบบในแต่ละวันนะคะหมายถึงว่าใน time frame เล็กๆเนาะเขาไม่ได้สวิงแบบพันจุดขึ้นพันจุดลงพันจุดขึ้นพันจุดลงพันจุดมันก็อาจจะมีบ้างที่เขาเกิดการ sideway สั้นๆเนาะทำให้พอเราอะเทรดแล้วก็เก็บกำไรใน time frame เล็กๆนะคะมันเลยทำให้สัญญาณอะเดี๋ยว buy เดี๋ยว sell เดี๋ยว buy เดี๋ยว sell อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนะคะทุกคน ไปกันต่อค่ะอันนี้ก็เป็นรีวิวที่เราแบบเก็บมารายวันนะคะจะสามารถดูได้ในกลุ่มในทุกๆวันเลยนะคะว่าวันนี้มี Gold Maker ใน Time Frame M5 ใน M15 นะคะใน BTC M15 มีมาทั้งหมดกี่สัญญาณและ SL กับ TP ทั้งหมดกี่สัญญาณนั่นเองนะคะซึ่งถ้าบวยแนะนำจริงๆเนาะบวยจะบอกว่า แนะนำให้ทุกคนนะคะพยายามเข้า Gold Maker อย่างสม่ำเสมอและก็พยายามเข้า Gold Maker ให้ได้ครบทุกสัญญาณนะคะเพื่อที่ว่าอะไรให้สถิติเขาทำงานนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกเข้าเป็นบางสัญญาณอย่างเงี้ยอย่างเช่น เราเข้า buy เนาะเก็บ TP 2ได้ก็จริงนะคะแต่เราเข้า sell เข้า sell ปุ๊บ โดน SL แล้วกล่องถัดไปเราไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วทุกคนดูกล่องถัดไปมันไปแบบ 3,000 จุด 2,000 จุดอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบว่า ไม่สามารถเอา ผลลัพธ์อะมา cover กันได้นะคะระหว่างสัญญาณที่เก็บ TP กับสัญญาณที่เป็น SL เนาะแต่ถ้าเราพยายามที่จะเข้าตามสัญญาณให้ได้มากที่สุดนะคะอย่างน้อยพอภาพรวมเป็นรายวันหรือว่ารายสัปดาห์เนี่ย มันก็ยังจะพอที่จะเฉลี่ยแล้วก็เป็นบวกได้นะคะ อันนี้ก็แต่ละวันที่เราแบบเก็บสถิติกันมานะทุกคน แล้วพี่ๆหลายท่านนะคะ อาจจะยังแบบเพิ่งมาเจอกับพวกเราเนาะ G-Fox นะ อยากจะบอกว่า Gold Maker นะคะ สามารถดูได้ผ่านโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ หรือติดตั้งผ่านบน MT5 ในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กใน MacBook ได้หมดเลยนะคะ ทุกอุปกรณ์ แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมีใครแบบพกคอมพิวเตอร์ติดตัวไปแล้ว จริงไหมคะทุกคน เราก็เลยทำการแก้ไขปัญหานี้นะคะ พร้อมที่จะแบบว่า เสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่ๆนักเทรดชาว G-Fox ไว้แล้ว นั่นก็คือการรับสัญญาณผ่านห้อง Telegram แบบเรียลไทม์ เหมือนเราพกคอมพิวเตอร์ติดตัวเลยค่ะ แต่ว่าเรามีเพียงแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ก็สามารถเทรดตาม Gold Maker ได้แล้ว บอกเลยว่า